เอิญเอิญมันไปนะ โอ้ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง อ่าก่อนพี่น้องสิไปกินเบิ่งคลิปกินนะครับ พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปอันนี้ครับผม ให้อาหารปลามาเลยตามมาเลยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อันนี้ทางมานาครับ กล้องอาจสิสั่นๆนะเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นบักทั่ว ปลูกไว้กินข้างทางเลยพี่น้อง <laughs> อาหารปลาครับ บรรยากาศพี่น้อง ยามมื้อเช้า บ่อนี่ก็เลี้ยงปลาครับบ่แม่นบ่อไหม งานหน้า <laughs> เลี้ยงปลา อันนี้จะเป็นกระท่อมน้อย เถียงหน้าน้อยอันนี้ที่ เถียงที่ผมนอนอยู่เนาะ พี่น้อง บรรยากาศ โดยรอบนี่ สาหน่วยนี่แหละพี่น้อง เลี้ยงปลา ครับ เดี๋ยวให้อาหารปลาพี่น้อง เริ่มมาแล้วพี่น้อง เลี้ยงไว้พอได้กินพี่น้อง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา พอได้กินเวลานั้นพี่น้อง แต่ว่าบักหอยบ่ได้เลี้ยง <laughs> หลาย สาหน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง ข้างซ้าก็สิปลูกอันนี้พี่น้อง ปลูกต้นกล้วย อืม กล้วยไปกิน กล้วยบ่ได้ซื้อเพิ่นดอกพี่น้อง <laughs> กินอยู่ตลอดกล้วยก็ได้ เอาพี่น้องให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวพากลับเถียงมา <laughs> มาหากินไก่ ได้ ไปทางนี้ก็ได้พี่น้อง เมื่อกี้ผ้าย่างมาทางดีมันไปทางนี้ เป็นทางลัด ทางอีตู ผักสวนครัวหลายพี่น้อง ทางนี้โอ้ ป่า หนอง น้องที่อยู่ข้างเทียงพี่น้อง ทางนั้นก็จะเป็นป่ายาง เทียง <laughs> อยู่ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง เทียงพาพี่น้องมาเบิ่ง ตรง ตรงก็อยู่ข้างเทียง นี่แหละพี่น้อง ข้างๆกันเลยก็เถียง เขาสิล้มๆแน่เลยพี่น้องฝนตกแห้งเมื่อวานพายุ เถียงก็อยู่สิเลย นี่ต้นมงต้นไม้อยู่นำ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางพี่น้อง เอาพี่น้อง แต่มื้อนี้ปะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้าเห็นอากาศมันดีเนาะถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเนาะ เอา ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วไปเบิ่งคลิปกินต่อพี่พี่น้องมาเนี่ย ไปแล้วครับครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ เลยครับผม ตำหนวดหมึกครับพี่น้อง กับบรรยากาศ ยามมื้อแลงบ่ทันค่ำเด้อพี่น้องมื้อนี้มาแซ่บๆนัวๆนำกัน อืม สายเดียวเลยเด้อมื้อนี้
ขอหน่อยนะ
มา
แบ่งไปให้พ่อ
กินนำบ่
แบ่งไปให้อีพ่อกับอีแม่กิน
อืม อืม
แซ่บปะ
ใส่กับหน่อไม้ต้มพี่น้อง แซ่บปานหยังเลยเนี่ย ว่าสิให้พ่อมานั่งกินนำ ว่ายำบ่ไหวเพิ่นว่า <laughs> เลยตำ แล้วก็แบ่งไปให้เพิ่น กินนอกจอเบิ่ง <laughs> ว่ามันหยาบอีหลีบ่ ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ช่วงนี้ ตะเว็นกำลังพอดีพี่น้อง คักกว่านี้มืด <laughs> ทางอุบลมันมืดไวครับ อืม
แม่ มาไหนนี่
เอิ้นเอิ้นมันไปนะโอ้
อ่ะแม่
<laughs> มาอย่างเร็วเลย
แม่แม่ ผมลูกไฟเลยบ่เกิดโอ้ หน่อย
สมุนหลายแห้งพี่น้องอ๋อตำหอดกล้องมานะ โทษเด้อพี่น้อง แซ่บเนาะกินกับหน่อไม้ สิมืดไก่จังได๋มาขัน ไก่ก็ขันเร็วเร็ว ตีสี่ขันเลยไหมพี่น้อง เช้านี่ <laughs> ปลุกกันแต่เด็กคัก บางพื้นที่เขาเพิ่นก็เกี่ยวแล้วพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะเกี่ยวไป ฝนก็มาหลาเหลือเนาะ มาแล้วก็มาหลายเหลือ มาจนท่วม อืม เสียงนกกระแทก <laughs> ยามมื้อแลง แลงเข้ารัง มื้อนี้สายเดี่ยว แม่ก็บ่ว่าง <laughs> อืมหล่น ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวจั่งซี้เนาะ สมัยแต่กี้ไปเกี่ยวข้าวจ้างแหม วันละร้อย ร้อยซาว <laughs> โอ้ ปานนั้นก็มันขนาด คุมื้อเขาคงสิน้อยแหล้วเนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวจ้างก็สิมีแต่ อิหยังล่ะ จ้างรถเกี่ยวเลยคุมื้อ อืม อืม โดนกินเทื่อก็กรึบๆดีเนาะพี่น้อง อืม กลับมาอยู่ต่างจังหวัด น่าสิเข้า น่าสิสามเดือนนะพี่น้อง อืม แต่ก็คือจัง คือจังอยู่แต่อาทิตย์เดียว <laughs> เพิ่นไล่งัวผ่าน นั่งตายอยู่ข้างทางพี่น้อง <laughs> ดีงัวว่ามานั่งกินนำ อืม อืม อย่าไปไกลเด้อสไปเด้อ อืม ยังสไปย้านงัวบ่สไป <laughs> อืม เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ตกใจงัวว่าหั่นตรงแง่ <laughs> โผล่มา <laughs> ใต้ข้างทางดีหลาย พี่น้องสิว่าหยังอยู่ข้างหลังบ้านพี่น้องบ้านกำลังสร้างอยู่ แต่เพิ่นถาม จวดจาดอีพี่น้อง อืม กรึบกรึบกรึบเลย อืม <laughs> ว่าสิเอิ้น ผู้เพิ่นขี่รถไป ผ่านไปผ่านมากินนำอยู่ โอ้เหงื่อแตกแล้วบัด แซ่บนัวครับพี่น้อง อืม อ่ะ เบิดไปอิ่มพอดีพี่น้อง อืม เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมากิน ตำหนวดหมึกเนาะเผ็ดๆแซ่บๆบรรยากาศยามมื้อแลงโอ้ยเบิ่ง ตะเวน ตะเวนลง <laughs> แล้วล่ะ ทาลายสิมืดแล้วพี่น้อง การกินอาจจะบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้ผม สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม <laughs> สวัสดีครับ